รอก่อนดึกๆอันนี้เปื่อยเป็น,นอะไรหล่นคาต้นนะต้นคาต้นคาตาจามะช่วยดนคระบอสจะเป็าตาามอหาลองไม่เจอ <c oughs> อันนี้เบืมนคได้แตนของคุณายขอี่ตนีอไดนี้ยโอ้โหขาวจัว ทานอะไรคะทานหมอนขาวแล้วไปทานยังไงคะกินดิบครับพันนี้ทุเรียนข้างบนวงค่ะนี่กินดิบนี้เนอะพ่อแต่งอยู่ให้รูปพ่้พูดให้สวยทำไมคือแต่งอะไม่ต้องแต่งก็ได้นะเอามาหาผู้บรินาอะดูนะครับดูเนื้อมีเด็กรอกินสองคนยาพฮะ มุวยหดนวนพี่น้องกินดิฮะกินนี่ยังแหละกินกินเม็ดตัวกินเย็นใจเย็นกินผู้เลียงใเย็นอร่อยเหรอมันกินครั้งแม่ก็อร่อยนะฮะเมงครั้งแม่ก็เองแล้วเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อเย้แม่ซื้อพิเศษมา ใช่ๆลังไดได้อะไรเหมือนลูกอันน <S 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 ี้เขาเขาไม่ค่อยขายเป็นลูกเลยเหมือนเขาขายเป็นแพ็คเอ้อ๋ออันนี้มวนอยู่ไหนจ๊ะอ่ะอะให้ให้เด็กชิมูลยเดี๋ยวเป็นครึ่งอะอร่อยไหม ป็นไงเหมือนเดิมเหมือนเดิมยังไงคืออร่อยไหนยี่ตวนนอาสูยบอกบอกหนสวนอยู่ไหนสวนอยู่ไหนอยู่บ้านเลยนครพนมเดียวตรงแวลลดังโอ้